เธอพร้อมหรือยังที่จะบินไปด้วยกัน จินตนาการเริ่มที่ตรงนี้
เบิร์ดแลนด์ภาคเฉลิมพระเกียรติตามรอยพระราชา ตอนส่งคำอวยพร
เย้ปิดเทอมแล้ว
พวกนี้พอปิดเทอมดีใจกันใหญ่เชียว
สดกันใหญ่
ปิดเทอมแล้ว
นี่ข้อสอบวันนี้มันน่าปวดหัวชะมัดเลย
ฉันทำไม่ค่อยได้เลย ยากจังอะ
สาวๆ ยังไงพวกเราก็สอบเสร็จแล้วนะไปฉลองกันดีกว่านะ
ใช่ ไปกินพิซซ่า ไปดูหนัง ไปว่ายน้ำ ไปแคมปิ้ง
ฉันว่าไปช้อปปิ้งก็ไม่เลวนะ
ไหนๆก็ปิดเทอมแล้วก่อนจะแยกย้ายกันเนี่ยฉันว่าเราไปเยี่ยมเบิร์ดแลนด์กันดีกว่านะ
แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะ
อยู่นิ่งๆที่สควอกกี้
ฉันกำลังรอพวกนายอยู่เลยนะเนี่ย
ใครจะไปทำข้อสอบได้เร็วเท่าเธอล่ะ
พี่เบิร์ดทำอะไรอยู่ล่ะครับ
พี่ว่าจะใช้รูปสควอกกี้ทำการ์ดอวยพรสักหน่อย
มีรูปฉันอยู่ในการ์ดอวยพร ราคาต้องเป็นล้านๆแน่นอนเลย
เฮ้ยสควอกกี้อย่าเพิ่งขยับสินิ่งๆนิ่งๆนิ่งนิ่งนิ่ง
ทำการ์ดอวยพรเหรอ น่าสนุกจังเลยค่ะ
หนูชอบส่งการ์ดอวยพรหนูชอบส่งการ์ดสวยๆไปให้ญาติ
หนูเคยไปเที่ยวต่างประเทศและส่งการ์ดให้ตัวหนูเอง
แบบที่นักท่องเที่ยวเขาทำกันน่ะเหรอ
เด็กๆรู้อะไรไหมในหลวงของพวกเราพระองค์ทรงออกแบบการ์ดอวยพรด้วยพระองค์เองทุกปีเหมือนกันนะ นี่เป็นพระปรีชาสามารถที่ทรงได้รับการถ่ายทอดจากสมเด็จย่า ซึ่งท่านก็ได้ออกแบบการ์ดในช่วงเวลานั้น นี่คือประเทศไทยในอดีต ในยุคที่สมเด็จย่าหรือพระบรมราชชนนี เสด็จแม่ของในหลวงทรงออกแบบการ์ดอวยพรที่สวยงาม ผู้คนสามารถหาซื้อการ์ดเหล่านี้ได้ และเงินทั้งหมดก็จะนำไปเข้ามูลนิธิเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้
ดีจังเลย
ชักอยากออกแบบการ์ดเองบ้างจัง
ในหลวงก็ทรงออกแบบการ์ดในแต่ละปีบนคอมพิวเตอร์ ในการ์ดก็จะมีข้อความอวยพรของท่านถึงประชาชนชาวไทยทุกคนสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ด้วย
ว้าว
เรามาทำการ์ดบนคอมพิวเตอร์และส่งให้เพื่อนๆและก็ญาติๆทางอีเมลกันไหมอ่ะ
ฉันเห็นด้วย จะได้ลองทำคอมพิวเตอร์กราฟิกที่เคยเรียนในวิชาไอที
จริงเด้พวกเธอผจญภัยตามหาตัวโน้ตวิเศษมาตั้งหลายครั้งแล้วน่าจะเอาความทรงจำที่ดีเหล่านั้นบันทึกเป็นภาพในการ์ดนะ
งั้นพวกเรามาทำการ์ดอวยพรจากความทรงจำที่แสนประทับใจกันเถอะ
นี่การ์ดของฉัน เป็นไงล่ะ
กังหันลมนี่เจ๋งดีแฮะ
ไม่ใช่ นี่เป็นกังหันน้ำต่างหาก พวกนายจำตอนที่เราสร้างกังหันน้ำชัยพัฒนาได้ไหม
สิ่งประดิษฐ์ที่เรียบง่ายของในหลวง ประหยัดต้นทุนในการบำบัดน้ำเสีย
และทุกๆวันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกๆปี จะถือเป็นวันนักประดิษฐ์ของไทย เพื่อเทิดพระเกียรติที่ทรงได้คิดค้นกังหันน้ำชัยพัฒนานี่ไง
ฟังดูยิ่งใหญ่จัง ฉันก็มีเรื่องที่ใหญ่เหมือนกันนะ นี่ไง
สะพานภูมิพลเหรอ
ใช่ ฉันเห็นว่ามันน่าทึ่งมากเลยนะ นอกจากได้ไปเที่ยวที่พเนียดช้าง ได้เห็นความแข็งแรงและแสนรู้ของช้างด้วยนะ
ที่สำคัญวันนั้นเรายังได้เห็นวิธีการสร้างสะพานแขวน
พวกเธอลองนึกถึงสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่อย่างสะพานภูมิพลดูสิ
อย่าบอกนะว่าสะพานนี้ก็สร้างด้วยช้างงั้นเหรอ แล้วโครงการใหญ่ๆแบบนั้นน่ะต้องใช้ช้างสักกี่ร้อยตัวนะ
นี่เขาใช้เครื่องจักรหรอก
อะไร
เจ้านายครับ เรามาบ้านพี่เบิร์ดกันทำไมเหรอครับเนี่ย
มาฟังเพลงบ้างพ่อดูสิมันกำลังทำการอวยพรกันอย่างสนุกสนานเชียว
วันนี้เจ้านายมีแผนเจ๋งๆอะไรมาแกล้งพวกมันล่ะครับ
โอ้เจ้านายก็จะจับเด็กๆมัดไว้น่ะ
แล้ว ก็ฉีกการ์ดของพวกมันต่อหน้า
โอ้เจ้านายนี่เจ๋งไปเลย
เฮ้ยเจ้าพวกโง่นั่นมันแผนของพวกแกไม่ใช่แผนของฉันสักนิดที่เรามาที่นี่ก็เพราะว่า
อะไร
ข้าก็แค่อยากทำการ์ดสวยๆเหมือนพวกมันบ้างเท่านั้นเองแหละ
โอ้เจ้านายอย่าร้องไห้นะขวัญเอ้ยขวัญมาเจ้านาย
เอารูปหลังนิดนึง
อย่าร้องนะครับอย่าร้อง
นี่การ์ดของฉัน ฟิว
และการ์ดใบนี้ของฉันฟิว ฟิว
อะไรของพวกเธอน่ะไม่เห็นเข้าใจเลย
ก็นี่ไง เธอจำไม่ได้เหรอว่าเราเคยไปที่ที่หนึ่งที่แห้งแล้งมากๆเลย
เพราะฝนไม่ตกชาวบ้านต่างเดือดร้อนเพราะปลูกพืชผลไม้ไม่ได้
แต่แล้วก็มีโครงการฝนหลวงเกิดขึ้น เพื่อช่วยชาวบ้านจากภัยแล้ง
ฝนหลวงการสร้างฝนเทียมมาเหรอ
ใช่ตอนนั้นพวกเราขึ้นเครื่องบินไปช่วยกันโปรยสารเคมียังไงล่ะ
อ๋อการ์ดสองใบของเธอหมายถึงขั้นตอนการทำแซนด์วิชสินะ
ใช่ใช่สารเคมีกระจายผ่านก้อนเมฆทำปฏิกิริยาจนกลายเป็นเมฆฝน
เมื่อฝนตกชาวบ้านก็ต่างพากันดีใจที่พวกเขาสามารถเพาะปลูกได้เสียที
พวกเราพอจะจำได้แล้วใช่ไหมล่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ดีนะน่าประทับใจจริงๆ
เหลือนายแล้วสินะเดริกนายทำการ์ดนานเกินไปแล้วนะ
นายเล่นแต่ถามคนอื่นอ่ะไม่เห็นโชว์การ์ดของตัวเองเลยอ่ะ
ได้ไงการ์ดของฉันน่ะเจ๋งเชียวนะต้องโชว์เป็นคนสุดท้ายเซ่
เหรอนายกลัวมากกว่ามั้งอายอะดี
ก็ได้ฉันโชว์ก่อนระวังของนายก่อยละกัน นี่ไง
รูปลิงเหรอแล้วยังไงอะ
อะไรกันไม่มีใครรู้เลยเหรอนี่ไงลองคิดดูดีๆสิ
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้วแก้มลิงเธอกำลังหมายถึงแก้มลิงใช่ไหมเจมี่
ใช่แล้วตอนที่อยู่บ้านลิงพวกเรารวมพลังกันขุดฝายชะลอน้ำเพื่อทำเป็นแก้มลิงช่วยหมู่บ้านลิงไม่ให้น้ำท่วมไง
ใช่ พวกลิงดีใจกันยกใหญ่เลยล่ะที่น้ำไม่ท่วมหมู่บ้านเขา
แถมพวกเรายังได้รู้จักเพื่อนใหม่อย่างคุณชามานและคุณบูคาด้วย
ใช่แล้วเป็นไงเรื่องของฉันเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ
น่าประทับใจสุดๆเลยอ่ะ
นายเป็นคนสุดท้ายแล้วนะเดริก
คืออันที่จริงอ่ะ
ยังไม่เห็นวาดอะไรเลยนี่นา
เฮ้ย คือแบบคือเรื่องน่าประทับใจของฉันน่ะมันมีตั้งหลายเรื่องอ่ะเลยไม่รู้จะเอาเรื่องไหนทำการ์ดดี
อันที่จริงแล้วพวกเธอก็มีเรื่องน่าประทับใจมากมายเลยนะดอริกแม้ว่าเธอยังทำไม่เสร็จแต่พี่ก็เชื่อว่ามันคงจะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในความทรงจำของทุกคนเหมือนกัน พี่บันทึกเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้ พวกเธอลองดูให้ดีๆสิ เหตุการณ์ต่างๆ มากมายของพวกเธอทั้งหมด มันคือความทรงจำที่มีค่าและน่าประทับใจทั้งหมดเลยนะ
เจ้านายครับ ดูนั่นสิครับ มีรูปพวกเราอยู่ด้วยนะเนี่ย
ดีใจจังรูปผมก็มีด้วยครับ
มันช่างน่าประทับใจจริงๆ
นี่เป็นความประทับใจของพวกเธอ มันสวยที่สุดเท่าที่พี่เคยเห็นมาเลย พี่จะเก็บเอาไว้ในความทรงจำตลอดไป พวกเราทุกคนโชคดีที่มีในหลวงที่ทรงริเริ่มการนำความคิดดีๆ มาออกแบบเป็นการ์ด การ์ดอวยพรเป็นเหมือนตัวแทนของพวกเธอ เธออยากจะใส่อะไรในการ์ดให้คนรับมีความสุข รูปของเธอเอง เพลง หรือบทกลอนเพราะๆที่แต่งขึ้นสำหรับคนพิเศษคนนั้น พี่เบิร์ดชอบเปิดอ่านการ์ดมากเลย พี่หวังว่าทุกคนคงส่งการ์ดให้พี่เบิร์ดบ้างนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา